กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
เด็กมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์ทำ ผิดตำรวจก็จับก็ไม่มีปัญหา แต่คุณดูการเคลื่อนไหวเขาไม่เคยใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่เคยอะไรทั้งนั้น ชุมนุมโดยสงบ ไม่มีอาวุธ แต่สิ่งที่เด็กๆได้รับคือความไม่ยุติธรรม อีก นะครับแต่กลับกลาย อีกฝั่งตรงกันข้าม นะครับ อีกฝั่งตรงกันข้าม มาชุมนุมเหมือนกัน กลับกลายไม่มีใครไปอ่านข้อกล่าวหาเลยว่าทำผิดพรบชุมนุมมีโทษอะไรมีจะโดนหมายเรียกหรือไม่ไม่มีเลย แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น คุณดูสิครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยนะครับ นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ควรที่จะตรึกตรองได้แล้วว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยในการกระทำของรัฐบาลในแต่ละครั้งเนี่ยมันเข้าท่าไหม มันเข้าทางไหม มันยุติธรรมไหม วันนี้มีการเปลี่ยนแผน นะใครบอกว่าเด็กๆมุทะลุดุดัน เขารู้ว่าอันเนี้ยอาจจะ เกิดการปะทะเกิดการเผชิญหน้า เกิดความไม่สงบเกิดขึ้นเขาก็เปลี่ยนชุมนุมมาเป็นอีกที่หนึ่งมันก็หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเพราะเขารู้อยู่ว่ากลุ่ม ที่จะมาสร้างความไม่สงบเนี่ยมันรออยู่แล้วมันอาจจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่จะมาทำร้าย ผู้ชุมนุมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับตอนบ่าย 3เนี่ยนะครับก็ดูฮะ กิจกรรมการชุมนุมก็คงเหมือนเดิม นะ คงเน้นความไม่ใช้ความรุนแรงไม่มีอาวุธแต่ดูนะครับ คุณดูปฏิบัติการของตำรวจ นะครับตั้งแต่เมื่อคืนป่านนี้ผมไม่รู้ว่ารื้อลวดหนามเสร็จแล้วหรือยัง <laughs> ป่านนี้เนี่ย รื้อลวดหนามเสร็จแล้วหรือยังป่านนี้ นะ นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยวางลวดหนามไว้หลายชั้นนะ วางลวดหนามไว้หลายชั้นแล้วก็เกณฑ์ตำรวจมาหลายกองร้อย มารับมือกันในวันพรุ่งนี้ว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยต้องมาเยอะแน่เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นเขตพระราชฐาน แล้วความซุ่มเสี่ยงในการที่จะ เกิดความไม่สงบเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ย ตำรวจก็เลยต้องติดกล้อง CCTV หลายๆกล้องหน่อยแล้วก็ มีความรู้สึกว่า นอกเหนือจากการติดกล้องแล้วก็เอากลุ่มผู้สร้างความไม่สงบไปแปะไปนี่หน่อย วันนี้นะครับ ผมถามคำเดียวการกระทำของรัฐบาลเนี่ยมันมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมตรงไหนผมถามพ่อแม่พี่น้องจริงๆมันมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมไหม การปราบปรามการให้ความยุติธรรมของกลุ่มสองกลุ่มในการชุมนุมต่อให้อีกกลุ่มหนึ่งผิดอีกกลุ่มหนึ่งถูกก็แล้วแต่แต่มาตรฐานการปฏิบัติเนี่ยมันควรเป็นมาตรฐานเดียวกันอยู่บนบรรทัดฐานกฎหมายเดียวกันอยู่บน ถ้าจะ ให้ข้อกล่าวหาเขาก็ต้องเป็นข้อกล่าวหาเดียวกันแต่สุดท้ายคุณดูสิครับทำไมชุมนุมเกิน5คนไทยภักดีไม่โดน แต่น้องๆคณะราษฎร กลุ่มผู้ชุมนุมโดน อันนี้เราไม่ได้เบสว่าใครผิดใครถูกนะ เอาแค่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่ เราไม่ต้องมองว่าจุดประสงค์เอาแค่ว่าชุมนุมและผิดกฎหมายไหม ถ้ามันผิดแล้วทำไมอีกฝั่งหนึ่งโดนข้อกล่าวหาอยู่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งไม่โดนอ่ะ เอาคุณตอบคำถามนี้มาให้ได้ดิ ว่าทำไมอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยชุมนุมเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งก็ชุมนุมแต่ฝั่งหนึ่งโดนคดีแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่โดนเนี่ย คุณบอกมาสิว่าความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ก็เนี่ยมันขาดความยุติธรรมแล้วใครล่ะเป็นคนบังคับใช้กฎหมายก็คือตำรวจแล้วใครสั่งตำรวจล่ะก็รัฐบาลแล้วถ้าบอกว่ารัฐบาลสั่งตำรวจความยุติธรรมนั้นก็หาไม่สิมันก็คือไม่มีความยุติธรรม แล้วไอ้ที่ผมออกพูดวันนี้ไอ้ Facebook Live เนี่ยก็เพราะเมื่อวานเนี่ยมันมีการชุมนุมเนี่ย ตรงหน้าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แต่กลับไม่มีใครไปอ่านถ้อยแถลงการข้อกล่าวหาเลย ไอ้หัวเกรียนๆทั้งหลายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะพ่อแม่พี่น้องก็ลองคิดดูเอาเองนะครับลองคิดดูเอาเองว่า มันยุติธรรมไหม นะครับ นะวันนี้ก็เลยมาวิทย์ตั้งแต่เช้าเลย สวัสดีทุกคนนะครับ ผีตองเหลืองเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อยดีกว่า เอาพ่อแม่พี่น้องอยากรู้อะไรมา วันนี้อ่านคอมเมนต์กันให้งามๆหน่อย นะ อยากรู้ข่าวคราวอะไรเอาพูดมานะทิ้งช่วงทิ้งนี่หน่อย นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีเข้ามาแล้วก็ นะครับ เม้นกันมาถามกันมา เม้นกันมาถามกันมา <laughs> สวัสดีครับคุณเฮียงสวัสดีครับสบายดีนะ อยากรู้เรื่องอะไรถามกันมานะครับ <laughs> แม่จริงๆนะครับแล้วนะครับเห็นว่าจะมี big surprise ในวันนี้เหมือนกัน big surprise จะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามกันดูนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ นะโดนข้อหาในส่วนมาตรา112อยู่12คนแล้วมีควินมีไม้มีน้อง อานนท์อะไรพวกนี้ก็โดนหมดนะครับ นะเห็นไหมเพราะไม่เป็นธรรม สังคมเพราะรัฐบาลชั่วมากเกินไป <laughs> แม่ เขาเรียกว่าชั่วไม่บรรยะบรรยังอันนี้นะชั่วไร้ขีดจำกัด นะครับเกมการเมืองเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็ต้องดูนะว่ารัฐบาลเนี่ยมันโอ้โหมันเก๋าเกมจริงๆนะ โอ้โหมันดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลังเนี่ยบางทีเนี่ยดักไปดักมาตัวเองงงเอง <laughs> ตามเด็กไม่ทัน ดักไปดักมางงเองนะครับ คุณสายรุ้งบอกหมาสั่งตำรวจหมาเนี่ยนะมันต้องใส่เสื้อเหลืองด้วยไหมหมาเนี่ยสั่งตำรวจได้เนี่ยนะเพราะหมาเนี่ยนะมันใหญ่กว่าเสื้อเหลืองใหญ่กว่าตำรวจนะครับคุณจุลกูลบอกว่าสองมาตรฐานเป็นเหตุ มันสังเกตได้ ดูที่ครับประชาชนก็ยังรู้เลยว่าสองมาตรฐานขนาดนะบางคนนะไม่ได้เข้าข้างใครนะไม่ได้อยู่สีไหนนะเขายังมองว่าเฮ้ย มันเริ่มพิลึกพิลั่นแล้วเว้ยการทำงานของตำรวจเนี่ยการดูแลความปลอดภัยให้ลูกๆหลานๆเนี่ยเอ้ยมันเริ่มพิลึกพิลั่นแล้วเว้ยมันเริ่มหลายมาตรฐานแล้วเว้ยแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นจริงอย่างที่เด็กๆมันพูดหรือเปล่าเผด็จการอย่างที่เด็กๆมันพูดหรือเปล่าเลวอย่างที่เด็กๆมันพูดหรือเปล่ามันเริ่มส่อเขามาภาพเนี่ยตอนแรกลางๆนะตอนนี้เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นชัดขึ้นมันเริ่มเผด็จการเว้ยมันใช่เว้ยบางคนก็สะใจครับสะใจบอกเด็กๆเนี่ยโดนคดีไปมั่งนะประท้วงกันดีนักโน่นนี่นั่นอะไรกันนักหนาแต่นั่นแหละไอ้คนที่พูดอะดูปากท้องตัวเองก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยตัวเองอาจจะอดตายแล้วหรือยัง <laughs> นะครับ พวกหัวเกรียนหมายถึงพวกขี้ข้า ด้อยพัฒนา <laughs> ไอ้พวกนี้ส่วนมากเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยครับ ที่โดนมาเพราะคำสั่ง และเพราะใบสั่ง อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะโทษไอ้เด็กพวกนี้มากเท่าไหร่นะแต่ผมโทษ ไอ้คนที่มันสั่งไอ้คนที่มันออเดอร์ให้เนี่ย ถ้ามันเป็นคนไทยและรักสถาบันจริงๆนะครับ มันมีอำนาจอยู่ในมือเป็นอำนาจรัฐดูแลนะรัฐบาล มีอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างปกครองบ้านเมืองแล้วคนที่ปกครองบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันทำสิ่งที่ต่ำตรงได้ขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่คนครับ คนที่ดูแลบ้านดูแลเมืองมันทำและมันคิด ต่อให้มันไม่ทำแต่มันคิดต่ำตมแบบนี้เนี่ย มันเลวทรามต่ำช้ามากๆเลยนะครับ นะเราคิดเราให้เราเป็นกลางสิไม่ต้องเข้าข้างใครหรอก นะแต่ถ้าคนที่ปกครองบ้านเมืองทำชั่วทำเลวทำระยำขนาดนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องคิดว่ามันจะเป็นคนได้อีกไหมปากบอกรักสถาบัน นะแต่มือไขว้หลังถือปืนไว้พร้อมยิงตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นคนอยู่หรือเปล่า ถูกไหม วันนี้ตัวเองทำไม่ได้เพราะตัวเองอยู่ในอำนาจ ปกครองบ้านเมืองอยู่มันจะไม่งาม ก็ให้พรรคพวกตัวเองจำแลงแปลงกายไปใส่เสื้อใส่แต่งนอกไป แล้วไปทำร้ายประชาชนเนี่ยอ้าวมันจริงไหมเล่า มันจริงไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันต่ำตมนะครับการกระทำพันนี้เนี่ยผมเองไม่เห็นด้วยโดยเด็ดขาดโดยเด็ดขาดไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ใครผิดใครถูกไม่สนใจอะ แต่ในฐานะคุณเป็นคนดูแลปกครองบ้านเมืองควรทำตัวเป็นกลางไม่ใช่ลงไปเล่นเกมซะเอง เขากำลังฆ่าเขากำลังต่อสู้กันลงไปฆ่าซะเองลงไปสนับสนุนลงไปร่วมมือลงไปผลักดันเขา ลงไปเข่นฆ่ากันซะเองอย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหม นะฮะ พวกหัวเกรียนหมายถึง นะฮะ คิดยังไงกับสนธิออกมาพูดครับ คุณสนธิเขาก็อย่างที่พูดนะฮะ องค์ความคิดเขาก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาออกมาพูดต่างๆนานาเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ย โดยส่วนตัวแล้วผมไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณสนธิเลยเพราะว่าเราก็รู้ที่มาที่ไปว่าคุณสนธิมาจากไหนไปจากไหนอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นสำหรับคุณสนธิผมไม่มีความคิดเห็นเพราะผมรู้ว่าเขาสองมาตรฐานชัดเจนประชาชนเห็นได้ครับสองมาตรฐานชัดเจนกันอยู่แล้วรัฐบาลเล่นเกมจังไรรักษาอำนาจโอ้โหคุณเอ้ยถ้ามันไม่เก่งมันไม่เชี่ยวจริงๆมันไม่อยู่จนถึง 6-7 ปีนี้หรอกคุณดูสิครับเมื่อก่อนนะ 6-7 ปีข้าราชการท้องถิ่นข้าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคไม่ใช่พวกตัวเองอะนะพออยู่มาปี2ปีก็เริ่มกลืนหมดแล้วไอ้พวกที่หวังผลประโยชน์ก็จะตบเท้านะพาเหรดเข้ามาอยู่ฝั่งเดียวกับประยุทธ์ตอนแรกก็เป็นพวกของ คุณยิ่งลักษณ์เป็นเพื่อไทยเป็นอะไรตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเหมือนจิ้งจกเปลี่ยนสีคุณเห็นไหมอะไรมาก็เอาไว้ก่อนชั่วโมงนี้เพราะเห็นดูท่าแล้วประยุทธ์น่าจะอยู่กันนาน 6-7 ปีก็เปลี่ยนข้างดีกว่า <laughs> นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรถามกันมาครับคุณนิโรจน์นะครับรัฐบาลหน้าด้าน <laughs> มันมากกว่าคำว่าหน้าด้านนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเรียกอะไรนะลองดูกันเอาเองแล้วกันนะ ขอให้ประชาชนปลอดภัยและชนะทรราชเห็นด้วยนะครับนะ ไหนบอกร10ไม่ให้ใช้ไงร10ไม่ให้ใช้ร10เนี่ยบอกว่าประนีประนอมคุณอันนี้เราพูดกันเป็นกลางนะ แต่ไอคนที่มันนะมันเดือดดาลนะแล้วมันเฮี้ยนกระหือรือที่จะใช้อำนาจเนี่ย นะมันก็บอกแล้วไงมันไม่ใช้ไงฮะ มันไม่ใช้ แต่มันใช้กลลวง มันใช้กลุ่มของมันเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย นะถอดเสื้อข้าราชการออกไปสร้างสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยสร้างสถานการณ์ความเดือดร้อนแล้วทำให้เกิดการต่อสู้การเผชิญหน้าของสองกลุ่มแล้วมันก็จะใช้กฎหมายเนี่ยออกมาปราบปรามไง ใช้อำนาจตำรวจออกมาปราบปรามคือมันไม่ได้เล่นแผนตรงหรอกเพราะแผนตรงเนี่ยร.10บอกว่าประนีประนอมมันก็อยู่เฉยไงแต่แผนทางอ้อมอ่ะที่มันคอยยุยงปลุกปั่นนะคุณเพื่อที่จะให้มันสามารถงัดตรงเนี้ยงัดเครื่องไม้เครื่องมืองัดปืนงัดตำรวจงัดกองทัพออกมาได้อ่ะ คุณคิดว่ามันต้องทำยังไงบ้างอ่ะผมถึงบอกว่ารัฐบาลมันเหมือนหมาไงตอนเนี้ยโอ้โหพล่านไปหมดแล้วทำอะไรไม่ถูก น่าหาทางลงก็ไม่ถูกมันทำทุกวิถีทางครับวันที่2ศาลจะพิพากษาอย่างไรวันที่2เหรอครับวันที่2ผมบอกแล้วไงว่าต้องกดดันศาลรัฐธรรมนูญให้หนักๆเลย นะถ้าคุณเห็นแก่ชาติบ้านเมืองเนี่ยคุณต้องนะพิจารณาคดีตามข้อกำหนดกฎหมายตามหลักความเป็นจริง อย่าใช้ กฎหมายเนี่ยตีความไปนะในทางที่เป็นประโยชน์ให้กับคู่ พิพาทก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะว่าการพักบ้านหลวงหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยนะ มันเนี่ยคือผิดอย่างชัดเจนนะต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าตามหลักจริงๆเนี่ยมันควรเป็นอย่างนี้ แต่ผมจะกลัวยังไงรู้ไหมคุณกลัวเหมือนลักษณะเหมือนยาเนี่ย ยาเคต่างประเทศอ่ะ ประเทศไต้หวันเขาบอกว่าเป็นยาเสพติดแต่พอมาเป็นประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโซเดียมฟอสเฟตผมกลัวมันจะเป็นอย่างเงี้ย ในวันที่2อ่ะ ถ้าศาลนะมีความเที่ยงตรงจริงประยุทธ์จันทร์โอชาปลิวครับวันที่2นะ <laughs> เอามีอะไรถามมาฮะคุยวันนี้คุยกับแฟนเพจหน่อยนิดนึง นะครับ เลวหาที่เปรียบไม่ได้ คือจริงๆอ่ะความเลวอ่ะมันไม่มีที่เปรียบเลยครับไม่จะหาที่เปรียบไม่ได้ พลเอกประยุทธ์อ่ะไม่มีที่เปรียบเลย เอาจริงๆ ตอนแรกก็คิดว่าดีแต่พอตอนหลังอะไรก็ไม่รู้ละพูดอีกอย่างทำอีกอย่าง พูดอีกอย่างทำอีกอย่างปากบอกว่าถอยคนละก้าวแต่เนี่ยยังกับเกียร์เดินหน้ายังกับเฟอร์รารี่โอ้โหเต็ม speed ออกเนี่ยหมายต่อกี่หมายเข้าไปแล้วบอกว่าปราณีประนอมและจะให้เด็กมันคิดยังไงว่าปราณีประนอมในขณะเดียวกันปากคุณบอกปราณีประนอมแต่การกระทำคุณน่ะแจกหมายเรียกแจกหมายจับกันไม่ได้หยุด อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าปราณีประนอมหรือไม่คุณก็ลองคิดดูเอาเอง น่าจะไม่รอดหมาตัวนี้หมดประโยชน์ผมว่าคง มันก็ก้ำกึ่งฮะมันก็แล้วแต่ว่าภายในเขายังไงกันนะครับว่าจะให้ประยุทธ์ลงหรือให้ใครขึ้นให้ประยุทธ์ขึ้นหรือใครลง